วันนี้ผมมาทำพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนทุเรียนลำไยสับปะรดพิเศษชีสครับผม
อย่ามายาวจะเหรอเจือ
ฮะ ยาวสิเป็นแบบว่าหน้าพิเศษอยากทำให้พี่เกม
โอ้โห อยากทำให้พี่กินเหรอ
ใช่ใช่ใช่เห็นแบบชอบของหวานเนี่ยผมเอาแบบว่าผลไม้ที่แบบหวานๆมาอัดรวมกันแล้วก็ใส่ชีสเยอะ
โอเค ได้กินอีกแล้วเมื่อวานก็ได้กินอบทุเรียนไป วันนี้ก็ได้กินพิซซ่าหน้าอะไรนะฮาวายเอียน
ๆเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมมันยาว
ลำไยอะไรทุเรียนสับปะรดพิเศษชีสโอ้
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนทุเรียนลำไยสับปะรด
อันไหนทำยังไงครับ
นี่ผมเอาทุเรียนใส่ก่อนเลย
อ๋อนี่ใส่นี่มาชั้นหนึ่งแล้วเหรอ
ใส่ชีสมาแล้วครับผมเอ้ยใส่ อะไรนะสับปะรดสับปะรด
สับปะรดแล้วก็นี่น้ำสลัดใส่มาแล้วใช่ไหม
ใช
โอ่เคอันนี้ ลำไย
ลำไยใส่หมดไหม
เอาแล้วแต่ครับคนทำเลยแล้วแต่จะทำให้พี่กินยังไงสูตรยังไงก็ใส่ไปครับ
อ๋อโอเค โอเค
พี่รอกินอย่างเดียว
สูตรนี้พี่เกมต้องร้องว้าวผมใส่หมดเลยงั้นอ่ะ นมวัว นมแพะมันจะเป็นสีขาว
ที่ขาวมันไม่ค่อยสวยอะ
นี่
เทเลยกะนี่อันนี้ก็พิถีพิถันล่ำนี่ใส่ไปเลย
พิเศษชีส โอ้เอางี้เลยเหรอโอ้
เอาเสียเวลาครับผม
โอเค อุ้ยแน่นมากเลยอ่ะ
ใส่ข้างบนนู่นนั่นแหละเดี๋ยวมันจะ ไหลไปด้านข้างนั่นแหละ
โอเค
เสร็จยังอะครับเอาอะไรอีกไหมอะเอาอะไรใส่อีกไหมอะ
เสร็จแล้ว ฮะ ไม่มีแล้วผมเตรียมมาแค่นี้ ใส่หม้อเลยคุณผู้ชม
เอาถ้วยออก
โอ้ยฮะ
เอาจานออก
อาจารย์ <laughs> ถ้วย ดูยังไงเป็นถ้วย เดี๋ยวผมเอาใส่ทั้งแบบนี้ได้ไหมเทลงเอา
อันนี้เราเพิ่มทุเรียนมาคุณผู้ชม
ผมกลัวมัน
เมื่อกี้ทุเรียนมันอยู่ข้างใต้เนาะผมก็เลยไปเอาทุเรียนมาใส่ด้านบนเพิ่มนะครับ
จะได้เหลืองๆใช
ให้มันล้นๆไปเลยครับผมน่ี่
เดี๋ยว นี่
มาเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลามันสุกมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ อบกี่นาทีครับ
15 นาทีเหมือนเดิมครับผมเหมือนเมื่อวาน
15 นาทีโอเคครับผมจัดไปครับ
ปิดผ้าอบ
โอเค รอสักครู่เดี๋ยวเรามาชมและมาชิมกัน
ผ่านมา5 นาทีแล้วพี่เกมเดี๋ยวผมลองเปิดดูอยากรู้ว่ามันแบบว่าเหลืองหรือยัง โอ้ย
โอ้
เริ่มแล้วคุณผู้ชม
อย่างน่ากินเลยครับผม
น่ากินอ่ะ
อีกประมาณ5นาทีก็ได้แล้วเนาะ
ใช่อีก5 นาที
รอชีสมันสุกก่อน
ให้มันเกรียมๆนิดนึง
โอเคครับ
ผมติดใจเมื่อวานอ่ะที่มันแบบเกรียมๆมันกรอบมากหอมมากเลย
รออีก5 นาทีครับคุณผู้ชม
ติ้งแล้วพี่เกม สุกแล้วผมว่าน่าจะแบบว่าพอดีแล้วแหละ สีแบบว่าน่ากินมากเลย
เปิดดูซิครับ
อุ้ย
เหลืองอร่ามเลย โอ้โห
น่ากินอ่ะ
โอ้โหทุเรียนครับลำไยครับสับปะรดครับผม
ลำไยมันไม่ไหม้นะพี่เกม
ชีสล้นๆเลยเอามา เอามาตักใส่จานข้างนอกครับทำยังไงนนท์
ปัญหาคือจะเอาลงไหม <laughs> ตอนนี้คือต้องใช้ความสามารถแล้ว
อย่าให้คว่ำนะ เออง่ายอยู่ง่ายไม่ยากมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตักขึ้นมาเลยครับ
อย่านะอย่านะ
เออ
โอเค
อ่ะ มาลองเอาจับขึ้นมาสักชิ้นสิว่าเป็นยังไง น่ากินหรือเปล่า
<coughs> ผมจะเลือกชิ้นนี้ เพราะว่าชิ้นนี้มีทุเรียนเยอะ โอ้ย โอ
อุ้ย ลิ้น้สุกเลยนะนุน
ย ฮะ
ลิ้นสุกเลยเด้อ
ร้อนเลย <laughs> ควันขึ้นเลย
ระวังลิ้นสุกเด้อ ชีดยืดแต่ยืดว่า เป็นจะได้รสชาติ ล้ำบ่ อร่อยปะ
เป็นพิซซ่าที่แบบว่าออกหวานๆแล้วก็ โอ้มันยายากอร่อย
เอาอันนี้มาใส่ไหม ซอสพริก ซอสมะเขือเทศอ่ะ
ครับ
เอาชิมไปก่อนกินไปก่อน กินแบบไม่ใส่ก่อน
เอา
เดี๋ยว
หน้าหลุดหน้าหลุด
ลองได้กัน นี่คุณผู้ชม จัดก่อนครับผม ชีสยืดๆฉ่ำๆครับผม
ขออนุญาตเอาซอสกันนะ
นนท์ ตัดชีสให้พี่หน่อยเร็ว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 
เอา หน้าหล่นหมดแล้วเนี่ย
อืม
คุณผู้ชม
มันสุดยอดจริงๆ
ใส่ซอสพริกครับผม เข้ากันอ่ะ
นนท์ลูกน้องมองหน้าหน่อยไหม นนท์ลูกน้องมองหน้าเอาให้ลูกน้องด้วย
เอาเนี่ย อุ้ยหมากินพิซซ่า
กินดิเขาก็กิน เอาใหม่เราอะ
กินหรูมากเลย เดี๋ยวผมหั่นอันไหนไว้เนี่ย
รู้ไหมที่มากินเพราะอะไร มันมีลำไยด้วย
เพราะว่า
มีทุเรียนมันชอบลำไยคุณผู้ชม
มีทุเรียนด้วย
แล้วก็ชอบแป้งด้วย โอ้โห
หน้าผมหล่นหน้าผมหล่น
หมด
โดนทุเรียนแล้ว
อร่อยไหมลูก ครับอร่อยป่ะ ครับอร่อยไหม อร่อย หมดเลยหนึ่งชิ้น
พี่เกม
<laughs> หน้าพี่
หน้าหลุดหน้าหลุด
หน้าไม่ค่อยได้เลยเอาอันนี้มา
มีเขียว
เอานอนแขนพี่ดิ นอนล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วก่อนทำผมล้างทุกรอบอ่ะ
ลำไยด้วยดิอันนี้เนี่ยกองนั้นกองนั้นเอากองนั้นเออ
เอาซอสไหม
ไม่เอา
ซอสมะเขือเทศอร่อยนะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว มาคุณผู้ชม จัดครับผม
หมดเลย ทุเรียน ไม่หวานมากนะพี่เกม ออกมันๆเนาะ
สุดยอดความอร่อย สุดยอดความอร่อยครับพี่
อร่อยมาก
คุณผู้ชมลองทำได้นะครับผมช่วงนี้มันเป็นหน้าที่ผลไม้เยอะเนาะแล้วก็เอาผลไม้มาทำเป็นเมนูอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอร่อยเนาะ
ผมใส่หน้าเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมมันเลยออกเละๆหน่อย
ใส่ทั้งทุเรียนได้ความหวานได้ความหอมได้ทั้งชีสได้
ลำไย
ลำไยโอ้โหสับปะรดตัด มีความเปรี้ยวตัดเนาะ
ใช่
ไม่หวานจนหมดมีความเปรี้ยวตัดด้วย
ผมชอบซอสพริกมากเลยอ่ะ
ใส่ไอ้หน่อย ใส่ไอ้หน่อย
ซอสพริกอ่ะ
พอละนะ
มันไม่ได้เผ็ดนะซอสพริกออกหวานๆ อุ้ย มันมีซอสของพิซซ่ามาด้วยพี่เกมมันเลยทำให้เข้ากัน
อร่อย เมื่อวานก็อร่อยวันนี้ก็อร่อยโอ้สุดยอดเลยนนท์ทำเก่งเนี่ย ตั้งแต่ได้
ลูกศิษย์พี่เกม
แฟนคนนี้มาทำเก่งมากเลยคุณผู้ชม น้องอะไรนะ
ไม่เกี่ยว
น้องอะไรนะ
มีแฟน
นะ
มีแฟน
เขาสอนเหรอเขาสอนทำกับข้าวเหรอ
ไม่ก็รักจำจากพี่เกมไง
อ๋อโอเค
ผมชอบชีสมากคุณผู้ชมใส่แล้วมันหอมดีอะ
เพราะว่าตั้งแต่คบกับน้องลูกเกดมาเนี่ยน้องลูกเกด สอนทำอาหาร <laughs> เป็นไงคุณผู้ชมก็ลองทำกินกันได้นะครับผมเพียงมีหม้ออบอย่างนี้เนาะแล้วก็มีชีสมี ซอสนะครับผม อันนั้นคืออะไรน้ำสลัดเนาะน้ำสลัดที่เราใส่ไป ตอนแรกอ่ะ
เป็นน้ำสลัด
น้ำสลัดนะครับผมแล้วก็ใส่ แฮมอะไรมีอะไรแล้วก็ใส่ไปนะครับผม
น้ำสลัดกับมายองเนสพี่
นั่นแหละ ไปตอนนี้ก็อร่อยมากและอิ่มมากๆเลยนะครับผมยังไม่อิ่มหรอกเดี๋ยวผมค่อยไปกินเพราะว่าถ่ายไปกินไปมือมันสั่นนะ เดี๋ยว ช้าเดี๋ยวก็จะหมดจานด้วยเดี๋ยวต้องรีบไปกินโอเคครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ